สวัสดีนะครับวันนี้เรามาพื้นที่นะครับที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดชุมพรอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับเพตอนนี้เราก็พาเด็กๆนะครับมาพื้นที่ที่อยู่ติดกันเลยกับศูนย์วิจัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นปากแม่น้านะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ําลงนะครับก็จะเห็นว่ามีเศษขยะนะครับที่น้าพัดพามานะครับเนื่องจากว่า บริเวณนี้อาจจะไม่เป็นบริเวณที่คนมาเที่ยวกันครับแต่ก็ยังมีขยะอยู่ก็เพราะว่ามีน้ำขัดมาอ้าเด็กๆนะครับก็สู้ชีวิตมากๆเลยนะครับเลตรงนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามาบำเพ็ญประโยชน์นะครับที่บริเวณ ที่นี่ที่ไหนครับแหลมคอกว่างไม่ใช่ยังไม่ใช่แหลมคอกว้างตรงนี้คือที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอา่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้เด็กๆกําลังช่วยกันนะครับทําความสะอาดบริเวณพื้นที่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่มีคนมาม,มาเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าก็ม,มีขยะที่เกิดขึ้นจากการที่ ๆๆน้ําทะเลนะครับพัดมาแล้วก็ตอนนี้น้ําทะเลก็ลดลงนะครับวันนี้เด็กๆก,ก็มาทําความสะอาดนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นหาดหินนะครับไม่ใช่หาดทรายนะครับแล้วก็วันนี้เราพบอะไรบ้างครับขยะที่เราพบมีม <ๆ S 1> ขวด<ม>พ,พลาสติกมีถุงพ,พลาสติก <ๆ S 2> <ๆ S 1> อันนี้เปลือกหอยนะครับแล้วจเจอขยะอะไรบ้างครับมีขวดขวดอะไรบ้าง น้ำขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ขวดยาโอ้โอเคเอาไปใส่กระสอบปุ๋ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปล้างมืออ่าใครเจอขยะอะไรแปลกๆนะครับเอามาให้ครูดูหน่อยไห <c oughs> นเจออะไรไไไเจออาขวดพลาสติกนะครับอยู่ลอยอยู่ในน้ำ <c oughs> ฉลาดมากใช้ไม้เขี่ยเข้ามานะครับระวังรองเท้าเปียกด้วยเขาดักอะไรหรือไม่หรือเปล่าเนี่ยไม่นะโอเคมีวิจารณญาณนะครับเขาาดักกไวว้้แลล็น่จะืมเอาอ๋อเหมือนเป็นประมงพื้นบ้านนะเขาดักอะไรไว้หรือเปล่าหาตัวอะไรไหม น่าจะเป็นขยะแล้วรหรือเปล่าเออเหม okay. ือนเป็นอุปกรณ์ดักใ right> ืดักปลาแต่มันไม่มีขโอเคกมีกุ้งเจออะไรบ้างครับเจอขยะอะไรบ้างเจอโฟมกับขวดน้ำครับมีโฟมมีขวดน้ำนะคะับมีถุงพลาสติกอันนี้อะไรโอเคดีมากกุ้ง้ควอยู่น okay. ี้หรอีกุัอันนี้อะไรครับไข่สัง่งหรอโอเคเจออะไรบ้าง อะไรก็ไม่รู้ครับอ่ามีขยะหลากหลายมากเลยนะครับตอนนี้เฮ้ยปลากุ้งปลาเยังไม่ตายด้วยปลายังไม่ตายเอาไปปล่อยดิปลาปลาปูอุ้ยกุ้งเหรอไหนตายยังนี่ครับกุ้งกุ้งที่เขาเอาไปขายตามตลาดนั้นอะยกยอกุ้งตายยังมันยังไม่ตายครับเอ้าจริงเหรอกุ้งเหี่ยวยอกยอคุ้งอ๋อแต่ว่ามันค้างอยู่นานแล้ว ยังไม่ตายเหรอเฮ้ยนี่พวกนี้ยังไม่ตายหมดเลยครับไปปล่อยเลยเอาเอาเอาปล่อยลงทั้งหมดเลยปล่อยสวยมากปรากฏว่าเป็นของของคนเขามาบอกอีกแล้วอ๋อสีเอาเป็นเป็นสีส้มแล้วว่ามันสุกแล้วยน่าจะตายแล้วข้าวของเจอหอยอีกแล้วนะครับโอเคเดีมากเลยนะครับวันนี้เด็กมาทําความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับเห็นอันนี้น่าจะเป็นวิธีการ ของประมงชาวบ้านนะครับเขาก็ดัดแปลงอุปรกรณ์ที่มีนะครับมาทําเป็นอุปรกรณ์ในการดักกุ้งน่าจะเป็นกุ้งเหยื่อเอาไปตกปลาอะไรแบบนี้เนาะเอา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 ยึดจร่อรค่ะแล้อ๋อใช่เลยอ่ะเจอหอยด้วยนะครับ